สวัสดีครับทุกท่านนะครับอยู่ผมแอมไมโดซี่นะครับ เราจะมาวัดกันว่า Italian brainrot ตัวไหนนะครับดีที่สุด
Trulimero Trulicina.
เขารวมกับมีมตัวอื่นด้วยนะครับตุริเมะกับตุริชา
Il Pritiletin in piscina.
กับอโมอุสฉันชอบอันนี้ครับ เรามาดูกันว่า มาสิจะ อันนั้นตรงไหนนะครับ นี่ เขาไม่รองชุด 3D นะครับ ที่จริงผมใส่ชุด 3D แต่ว่าในแมปนี้นะครับ มันไม่รองรับ คนอื่นบอกว่าชิบหายแล้ว เฮ้ย ตีนะครับ ตีแล้วครับเราต้องฆ่าอีกฝ่ายหนึ่งครับอีกฝ่ายหนึ่งโอ้ ได้ ตัวนี้ตัวนี้นี่ตัวนี้ ตัวนี้เพื่อนๆไปตัวต่อไปกันโหตัวต่อไปนี่รู้สึกว่าจะหลบได้เก่งมากๆเลย เฮ้ยเรา ฆ่ามัน เฮ้ยเหลือ25 วิและเราต้องรีบๆนะครับ เราต้องรีบๆแต่ว่าไอ้หมอนี่มันไม่ยอมเย่ เดี๋ยวขอ ถ่ายรูป โอเคบันทึกไปยังอุปกรณ์ โอเคผมจะทำเป็นปกคลิปนะครับ นะ โอ้โหปิดไฟไว้ด้วยบ้าจะตาย โอเคนะครับ
Bom bom bom. Tigrulini watermelon.
ว่าจะไม่เลย แปลกๆแล้วนะผมไม่เคยเห็นมีมนี้ผมเคยเห็นบรมบดีโลคลอโคดิโลอันนี้เหมือนเสือปะทะแตงโมโอ้นี่คือบักแตงโม โอ้นี่คือบัก ส้มโอ โอ้นี่บักแตงโมเปล่า เซสเลนี่3 คนพอไหวอยู่นะครับเฮ้ยทำไมเราตัวเล็กอ่ะ ทุกคน ทำไมเราเหมือนเราตัวเล็กลง เปลี่ยนเป็นขวานแล้วนะครับท่านผู้ชม ปุ๊บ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 เฮ้ย ไอ้ฆ่าไอ้ตัวเติมลง ฆ่าดิ เราต้องสู้คนที่มีอำนาจเหนือกว่า สู้ดิครับสู้สู้ เฮ้ยจะไปเปิดกดทำไม เฮ้ยไม่สำคัญด้วย ไม่สำคัญไม่สำคัญไม่สำคัญ เอ้ย หาแล้ว เฮ้ยเหลือ20วิชิบหายแล้ว เฮ้ยเหลืออีกหนึ่งคน โอ้ สวนมากเลยคนเนี้ย โอ้โหหลบหลีกได้ดีมาก โดนรุมน่ะ แม่งเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวนะ มันจะถือว่าชนะไหม โอ้โหไม่เต้นเหรอวะ ปะโถย สวัสดีนาเนต โอ้คนที่ชื่อว่านาเนต ไม่เป็นเนตนะครับโคตรหล่อเลย เป็น เด็กช่างนะครับ ดูหล่อมากใส่แมสด้วยตรงธีมเหมือนมาก พระหน้ากากอนามัยโควิด
Il cacto ippopotamo. C'era una volta un cactus
ฮิปโปโปติมัส ฮิปโปโปติมัสกระบองเพชรนะครับฮิปโปกับกระบองเพชรกับผู้ชายใจเกเร ผมเลือก Italian brainlot นะครับ นะ ผมเลือก Italian brainlot แต่คิดแปลกๆฉันไปยังทิศทางนี้2 1 ไป เรามาดูกัน ยังพอไหวอยู่เฮ้ยนาเนตอยู่กับเราด้วยว่ะอยู่ข้างๆเราด้วย หล่อมากเฮ้ยเขานี่มีปืนเฮ้ยเขานี่มีปืนว่ะ ยิงยิงยิง เขานี่มีปืนว่ะ ตอนนี้ทุกคนมีปืน หาและเมื่อกี้โดนยิง ไปยิง ยิง อุ้ยมันยิงไม่โดนอะ อะไรวะเนี่ยเกมนี้ เดี๋ยวยิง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  ได้แล้วได้แล้วเฮ้ยขอดิ เต้นแบบนี้สวยดิ เต้นแบบนี้ เฮ้ยแต่ผมอยากให้มัน
Il cacto ippopotamo. C'era una volta un cactus.
มา โอเค มาดูกันนะครับขอถ่ายรูปหน่อย ขอถ่ายรูปหน่อย ฉันชอบอันเนี้ย อะไรภาพหน่อย หุยไม่เห็นอะไรเลย โอ้โห มาดูกัน โอ้โห โอ้ยหมอนี่นะครับ เราต้องสู้กับเขาให้ได้นะครับสู้ไม่ได้เราตายเลยนะครับ เราตายเลยจริงๆโอ้โห มาถุงๆเลยชิบหายแล้วนะครับ ชิบหายเดี๋ยว ให้กูตบดิไม่ให้กูตบเดี๋ยว ทุกคน ทุกคนดู ไอ้หมอนี่ตายไปแล้วตายไปแล้ว อันนี้ ภาพดี ภาพดีมาก บันทึกไปยังอุปกรณ์ อุ้ยมีคนบอกว่าพี่จะถ่ายอะไรอยู่นักหนา อุ้ยไม่ได้เล่นเอาขอโทษด้วยนะคะ <laughs> ขอโทษที Italian brainlot อันไหน ดีกว่า
Trippi troppi, troppa trippa.
ตริปิตรบ ที
Tre topi trotterelli.
ตรบปิตรบ กับควเดดิงเกิลผมเลือกอันนี้ครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องตกใจนะครับดูโปรไฟล์แล้วมีเสื้อ 3D แต่ในแบบนี้ไม่มี ก็มันไม่รองรับเย่ดูพุง ระวังนะระวังยุงมันกัดนะ อุ้ย ทำแบบนี้ดีกว่านะ ทำแบบนี้ดีกว่า บันทึกไปยังอุปกรณ์เพราะว่าภาพนี้แหละเจ๋งสุดแล้ว ไม่มีสักคนเลย
Treno struzzo turbo 3000, cara struzzo, treno.
ผมไม่รู้จักตัวเนี้ย เทอร์โบ 3,000 ไม่ก็โคตรเร็วนะ ประมาณ 1 กิโลเมตรต่อวินาทีได้นะครับ ประมาณ 0.85 กิโลเมตรต่อวินาทีนะครับหรือ 3,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือว่าไมล์วะ ฝรั่งอาจจะใช้ไมล์แต่มันเอาที่ อินโดนีเซียน่าจะเป็นกิโลเมตรนะ ชิปหายแล้วคราวนี้ถึงเวลาชิปหายของ น้อง ตีตรงเอไป ผมตาย โอ้โหต้องเสีย159โนไล นะครับบวกหนึ่งก็คือ9 Robux เดี๋ยวซื้อดิ โอ้โหซื้อไม่ได้ แล้วก็ดิ ไม่เอา อุ้ยเสียใจเลยอ่ะไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลย โอ้โห ไปดูกัน เตรียมเป็นรถ
Patapim, il mio cappello è pieno di slim.
ปรึมปรึมปัตตพิ ม
Nel bosco fitto e misterioso. Il cacto ippopotamo.
นั่นไงป รึมปรึมปัต
C'era una volta un cactus gigante.
ตพิม เรื่องนะปรึมปรึมปัตตพิม โอเค ทำท่าเดินรอเลยนะครับ ไม่ต้องรออะไรสนใจมาก นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ Italian brainrot ตัวไหนดีกว่ากัน นะครับระหว่างตัวไหนกับตัวไหน บันทึกไปก่อน เย้ โอเค การเรียกว่า การคู่อริ ที่ เตรียมรถนะครับ ตีหมอนตีหมอนนี่ มามาโอ้เดี๋ยวไปตี โอ้โหเพชรเกือบพันอันนะครับ คุณคิด ดูเพชรดิ อัญมณี 50,000คุ้มค่าที่สุด29 Robux ก็ประมาณ20 บาทนะครับ21
Trallallero, trallallà.
กินมาม่าอยู่หน้าเซเว่น ซีนะครับฮาวี ฉันเลือกตาราเรลตาลาล่าผมว่านะคนชอบ Italian brainrot ตัวดังๆมากกว่า โอเค รอก่อนนะครับว่า คนกลุ่มนี้นะครับเขาจะเลือกอันไหน เอ้ย ดูไหม ดูไหม ผมว่าภาพนี้ดีกว่า ผมว่าภาพนี้ดูดีกว่า อันนี้ลบนะครับเขาเรียกว่าลบ เขาเอาภาพนี้กันเด้อ นี่ ได้พยากรณ์ ผมเลือกทุงทุงครับผมเลือกทุงทุง โอ้โหมัวแต่นอกเรื่องตั้งนาน โอเคผมเลือกทุงทุงครับ คนหน้าสุดตลกกับทุงทุงผมว่าทุงทุงมีเยอะสุดนะ จากผมที่ เรามานะครับ ก็ ตานี้ตาเดียว สำหรับที่นี้นะครับขอตัวลาไปก่อน แล้วมาต่อสู้กันที่ด่านนี้แหละกูมาเอ็ก จบแบบสวยๆ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน บาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ อย่าลืมติดตามด้วยนะ